สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ มนุษย์เราทุกคนตื่นเช้ามาก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันกันอยู่แล้วทุกวัน และเพื่อความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น แอดจะมาแนะนำคาถาเสกน้ำล้างหน้า เพื่อเสริมความเป็นมงคล เสริมเสน่ห์และมหาอำนาจ รวมถึงเปิดสติปัญญาด้วย อยากได้พุทธคุณด้านใดก็เลือกสวดคาถาบทนั้นก่อนล้างหน้ากันได้เลยค่ะ คาถาที่หนึ่ง คาถามะอะอุ ในตอนเช้าให้ตักน้ำใส่แก้วหรือขัน แล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ใช้นิ้วชี้ข้างขวาวนน้ำสามรอบ แต่ละรอบให้ท่องคำว่า มะอะอุ หรือเขียนคำว่ามะอะอุลงในน้ำ เมื่อเสร็จแล้วให้ตั้งจิต ทำจิตให้สงบและท่องว่า พระพุทธล้างหน้า พระธรรมล้างทุกข์ พระสงฆ์เพิ่มสุข ยาตรายามดี สวัสดีมีชัย อิติปิโสภควา เสกเป่าใส่น้ำ แล้วให้นำน้ำดังกล่าวมาล้างหน้า ประพรมท้ายทอย สามครั้งนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล นำพาความสุข ล้างทุกข์ล้างโศก และนำพาโชคลาภมาให้ค่ะ สอง คาถาเสกน้ำล้างหน้าหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ เสริมด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงเรื่องโชคลาภด้วยเช่นกัน เรื่องโชคลาภนั้นนะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่การถูกหวยนะคะ การทำมาหากินต่างๆ การค้าขาย ขายดี มีคนเมตตา มีคนให้ข้าวของเงินทอง ก็นับว่าเป็นโชคลาภด้วยเช่นกัน คาถาเสกใส่น้ำก่อนล้างหน้าก็คือ พระพุทธังล้างหน้า พระธัมมังล้างทุกข์ พระสังฆังเพิ่มสุข สวัสดีมีชัย อิติปิโสภควา มนุษย์ในโลกล่า เห็นหน้ารักกู สาธุอิติพุทโธ เอหิสุขโต มหาเสน่ห์เมตตา สวัสดีลาโภนะชาลีติ สาม คาถาเสกน้ำล้างหน้า หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค คาถาของหลวงพ่อปาน เชื่อว่าเมื่อใช้เสกน้ำล้างหน้าทุกวันตอนเช้า จะมีอำนาจเป็นที่ยำเกรงของคนทั้งปวง เหมาะกับตำแหน่งหน้าที่เจ้าคนนายคน ต้องปกครองบริวาร ตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วท่อง เอวังราชสีโหมหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีละเตเชนะ นามะราชสีโห อิทธิฤทธิพระพุทธังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยัง อิทธิฤทธิพระธัมมังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยัง อิทธิฤทธิพระสังฆังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยัง สี่ ใช้คาถาชินบัญชรบทที่แปด ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเตติละกามะมะ ใช้เสริมเมตตามหานิยม เป็นสิริมงคล และเพิ่มพูนโชคลาภ ห้า คาถาล้างหน้าให้เกิดปัญญาจักขุ โอมพุทธจักขุ ธัมมจักขุ ทิพพจักขุ สว่างลุลุ มืดล่วงล่วง ตื่นรู้ ตื่นเบิกบาน ขอพระสายทาน ล้างความมืดไป สาธุ สาธุ ใช้เสกน้ำล้างหน้าตอนเช้า ตื่นนอนทุกเช้า จะทำให้ความมืดมน ฝันร้าย ความหม่นหมอง ความเศร้าซึมหมดไป ทำให้จิตแจ่มใส ตื่นรู้เบิกบาน กระฉับกระเฉง ทำทุกๆวันในตอนเช้าจะช่วยให้มีปัญญาเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ทุกคาถาที่กล่าวมาทั้งหมด หากมีเวลาจะสวดตั้งนะโมสามจบก่อนก็ได้ หรือหากไม่มีเวลา ก็สามารถท่องเฉพาะตัวคาถาได้เลยเช่นกัน เพราะทุกคาถาจะสัมฤทธิ์ผล ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ และจิตสมาธิตอนท่องค่ะ จบคลิปแล้ว แอดฝากกดไลค์และติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ